โอ้ฟอร์ลินมาแล้วครับจังหวะนี้
どんなに走っても運命には
เออสวย นี่ไง
言えない。
อันตีเอ้ยเกือบแล้วครับ เกือบแล้ว ได้ไหมเพื่อน
悲しみは星
เก็บไปช่วยเพื่อน ตอนนี้นะครับที่ผมมาเช็คนะว่าเราเจอกี่ดาวครับโอ้โหคนแรกนะฮะโดนไปครับสองร้อยยี่สิบสามดาวอดีตสี่ร้อยห้าสิบแปดดาวนะครับผมส่วนคนต่อไปในทีมฮะโอ้โหมาอีกแล้วฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดดาวคนนี้ก็ตึงไม่แพ้กัน โอ้โห ผมนี่หนาวสั่นบอกเลยตอนนี้ผมเจอนี่ผมหนาวสั่นและนี่คือคนสุดท้ายครับที่เป็นร้อยดาวของฝั่งตรงข้ามนะก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดดาวนะครับคนนี้แล้วก็อดีต หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดาวนะโอ้โหคนนี้บอกเลยว่าสุดจัดอันนี้กดไลค์ให้เลยครับพี่แม่งของจริง บอกเลยว่าปั่นไปได้ยังไงร้อยเป็นพันกว่าดวงนะแต่ตอนนี้ปัจจุบันอยู่หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดดวงโอ้โหโคตรตึง
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมสระก้าเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Brody นะ และตอนนี้เราเหมือนเราจะเจอร้อยดาวด้วยนะ บอกเลยว่าตึงๆเลย เราช่วยฮายาสุดหล่อเท่ฟาร์มดีกว่า เอาเฮ้ยลิเลียคุณลากผิดที่ลิเลีย
悲しみは星の数ほど多いのに、
ลิเลียจะช่วยแต่ช้ากว่าเดิมซะงั้น
喜びは瑞雲のように滅多に出会えない。
โอ้พี่ลิเลียพี่ลากผิดแล้วเมื่อกี้ โธ่ ฮายายกนิ้วให้เลยเมื่อกี้
終わりの見えない闇夜の中で、
แบบยกนิ้วโป้งให้เลยอ่ะ
時の流れに身を任せるしかない。
และตานี้เราเจอเจอใครไม่เจอ
何も持っていないわけじゃない。
เจอฮาริส ถามว่าผมกลัวไหมใช่ผมกลัวมาก โคตรกลัว
記憶をなくしても
ตอนนี้เราต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะ ถ้าใจเราไม่เย็นแล้วก็จะเรียบร้อยเลยนะ
忘れろって、それだけはできない。
โอเค แดดหนี ยังยิงได้นะเมื่อกี้
この記憶のかけらは何だ。
บอกเลยนะ Brody ต้นเกมไม่ได้นะเราต้องการของอย่างแรง
星一つ見えない。今夜も眠れそうにない。
เราจะเดินแบบดุ่มๆไปยิงเขานี่
苦しい。
เราจะเจ็บเองนะ
魂が炎に焼かれているようだ。
โอเค
足が速いとみんなに言われるけど、
โอ้โหฟอร์ลินมาแล้วครับจังหวะนี้
どんなに走っても運命には。
เออสวย นี่ไงถึงทีไง โอ้นึกว่าแฟนดีจะบินมานึกว่าจะทำอะไร เขาเรียกมาทางไหนก็กลับทางนั้นครับ ขอเงินจากป้อมหน่อย
息苦しい。この記憶のかけらは何だ。
สองร้อยไป สองร้อยไปเออได้เงินจากป้อมสองร้อยยี่สิบ
何も持っていないわけじゃない。
ฝั่งโกดักอยู่นะตอนนี้
俺はただ忘れただけだ。
โอ้โหใช้ฟาร์ม เอาเต่าเลยลูกพี่
足が速いとみんなに言われるけど、どんなに走っても運命には追いつけない。はあ。
เราเราไม่คิดที่จะเอาเพย์กับฮาริสอยู่แล้วนะ
記憶をなくしても心のざわつきは消えない。
ถ้าเป็นตัวอื่นไม่แน่ฮาริสมีเกาะไม่อยากเขาเอาเพย์ด้วยเลย เดี๋ยวจะกลับบ่อเองเอาแล้วฮาริสไปปวดแล้ว
それだけはできない。波よ轟け。
หกร้อยเขาเรียกว่าเกือบตุย
悲しみは星の数ほど多い。喜びは瑞雲のようにめったに出会えない。
แต่ยังไม่ตุยก็เท่ากับว่า ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม
星一つ見えない暗闇。
อุ้ยอุ้ย ตกใจนะเนี่ย
今夜も眠れそうにない。
อยู่ดีเดินมาตกใจนะเนี่ย ขอทองหน่อย
終わりの見えない闇夜の中で、時の流れに身を任せるしかない。熱い、苦しい。魂が炎に焼かれているようだ。記憶をなくしても。
จะยังไงจะยังไงจะยังไงเพื่อน เฮ้ยโอ้โหผมกดตี นี่แน่หนึ่งที จุ่มจุ่มไปก่อนสองทีโอ้แต่เราก็แลก damage เขานะเราก็เจ็บนะไม่ใช่เราไม่เจ็บนะ
終わりの見えない闇夜の中で、時の流れに身を任せる。
นี่ไปก่อนหนึ่งทีโอเคโดนเปิดไม่เออ
熱い、
เมื่อกี้โดนฟอร์ลิน
苦しい。
stun ด้วยแน่เลยโถ
魂が炎に焼かれているようだ。
เราไปห้าวไงเราไปห้าวเราก็เลยโดนไง ไปไม่ทันนะ อาริสแดด สบายๆครับผมเกมนี้
An enemy has been slain. Initiate retreat.
เราห้าวใครไม่ได้แล้วตอนนี้ เราต้องรอฮายาเดินเกมก่อนนะเราต้องรอพี่เขาเดินเกมก่อน
息苦しい。この記憶のかけらは何だ。はあ、忘れろって。それだけはできない。
ตัวจะแรงต้องเรทเกม โอ้โห ฟังโก้เราตัวหายไปเลย เขาเรียกว่ากลายเป็น ผุยผง แล้วทำไงอ่ะเราก็ต้องหนีสิครับ จังหวะนี้คุณจะอยู่หรือไร
星一つ見えない。
คุณจะอยู่หรือไร
何を。
คุณจะอยู่หรือไรจังหวะนี้อันตีไปก่อน ระเบิดไปลิเลียคุง เอ้ยลิเลียซัง
足が速いとみんなに
ผมตีไม่ทันขอโทษ
どんなに走ってもミリアには追いつけない。
เออจับ เออยิง ฟังโก้ตบให้แล้วยิง เออ
何も持っていないわけじゃない。
บีเรานึกว่าเราจะรอดแล้วนะแต่เราไม่รอดนะแฟนดีมานี่ขนาดแบบ
俺はただ忘れただけだ。
นี่ขนาดแบบฟังโก้หยุดแฟนนีแล้วนะแต่ฮาริสเขาไม่ยอมนะเขาแบบสุดนะ
悲しみは星の数ほど喜びは水のようにめったに出会えない。
เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากยืนหม้อไปเลย เล่นไม่เก่งช่างมันครับยืนหม้อไปเลย
Ally has been slain.
อันนี้เพื่อนเราไม่อยู่นะเราเข้าลึกไม่ได้ ไม่ใช่ไม่อยู่สิต้องบอกว่ากลับบ่อกันหมดแล้ว สงสัยต้องเกมยื้อแล้วล่ะจังหวะนี้ พอเราก็เจอตึงด้วยตอนนี้น่าจะน่าจะร้อยดาว
熱い、苦しい。魂が炎に焼かれているようだ。ああ。
ช่วยเขาตีก่อนครับ แล้วช่วยให้ป่าเราฟาร์มง่ายขึ้นนะ
何も持っていないわけじゃない。俺はただ
โดยการช่วย
忘れただけだ。
ป่าตีคีป อืม
息苦しい。
ยังไงเกมนี้เราก็ต้องช่วยกัน
なんだ。
ถึงมันจะไม่ค่อยจะเห็นผลก็ตาม เฮ้ยฮายามาเพื่อนกลับมา
忘れろ。
โอเค โอเคกลับไม่ได้แล้วดูทรง เหยียบหัว ตูมสวย
Slain an enemy.
悲しみは星の数ほど多いが、
โอเค
喜びは水雲のようにめったに出会えない。
ก๊อปปี้อติลิเลีย
Our turret has been destroyed.
นี่เนี่ย ไม่ฟิกนะไม่ฟิกนะโอเค
記憶をなくしても心のざわつきは消えない。
อันตีเอ้ยเกือบแล้วครับ เกือบแล้ว โอ้ย มาดังฟิกมา ผมก็ฟิกไปเหมือนกันเอ้ยฟิกกลับมาเหมือนกัน จริงๆไม่โดนไม่โดนไม่โดนผมด้วยซ้ำนะเมื่อกี้ แต่คนมันลนไงเออมันโลกไงฮะโลกโลกโลกเลยแบบโลกเลย โป๊ะหนึ่งทีโอเค เราต้องช่วยเพื่อนแล้วจังหวะนี้ เออ เออ ยิงระเบิดเออ
足が速いとみんなに言われるけど、どんなに走っても運命には追いつけない。
Our turret has been destroyed.
ตอนนี้วาเลนติน่าก๊อป ulti ฟังโก้รัวๆและตอนนี้ โอ้โห เพิ่งสังเกตนะว่าพี่แกเอาฟิกมาด้วย
終わりの見えない闇夜の中で。
ผมรู้นะคุณจะให้ผมตุยเลยใช่ไหมครับ เหยียบหัวหนึ่งที แฟนี่ขอตีหนึ่งทีตามไปหน่อยเออ แค่ได้ช่วยผมก็รู้สึกพอใจ อิ่มเอมอิ่มเอม เคลียร์ลอยก่อนไปหนึ่ง step อันนี้เราเร่งเกินหน่อยแล้วกัน
息苦しい。
แค่นี้ก็เร่งไม่พอแล้วไม่ไหวแล้ว
この記憶のかけらは何だ。
เพราะว่า มันอัดอั้น
何も持っていないわけではない。
เอาตีคีปก่อน คีปป่าไม่ใช่คีปไอ้คีปเลน
忘れただけだ。
นี่นะ เราเริ่มแรงแล้วครับแต่ความแรงนี้ก็มาพร้อมกับความบางฮะ
記憶をなくしても心のざわつきは消えない。
แรงจริงแต่บาง บางเฉียบเหมือนกระดาษ เอ สี่
星一つ見えない。
โอ้โห มันเยอะขนาดนี้เลยนะ
今夜も眠れそうにない。
ตอนนี้เรา combo ยิงยิงสอง stack แล้วก็ ulti บอกเลยน่าจะล้มป่วยกันหมด <laughs> ล้มป่วย ได้ไหมเพื่อน
悲しみは星。
เก็บไปช่วยเพื่อน
喜びは
อ้าวตัวตึง นี่มันตัวตึงนี่นา โอเค ตัวตึงเลือกที่จะไม่ทำอะไร เหยียบหัวแฟนนี้ผมเห็นแฟนนี้ สักที่หนึ่ง นี่แน่ปุ๊บ ulti นี่แน่ อย่าแฟนนี้อย่าบินมาแต่เรามีหน้าไม้อยู่ครับ ถ้าเรามีธนูอยู่เราก็ป้องกันกายได้ สักนิดนึงอย่างน้อยก็น่าจะได้เกาะหัวหนึ่งที
時の流れに身を任せるしかない。
ขี่คอหนึ่งรอบ แฟนนี้มาไหม ไม่เราเราไอ้นี่เลยเรา ลุยไปเลย อย่าไปหมูหยองหมูฝอย โอเคแฟนนี้อยู่นี่ บินกลับไปต้องบินกลับแล้วจังหวะเนี้ย
熱い。
อันนี้เรากดรอนะครับ
苦しい。
โอเคเขาไม่บินกลับเขาวาร์ปกลับ
炎に焼かれているようだ。
ตัวตึงจะมาอีกแล้วเมื่อกี้ตัวตึงบินมา
みんなに言われるけど、
แล้วก็บินกลับไปแล้วตัวตึง
どんなに走っても運命には追いつけない。
ได้เลยครับ
息苦しい。
ลุยเลยครับพี่ดีครับท่าน
記憶のかけらは何だ。
เราตีแรงแล้วครับตอนนี้ แต่เราต้องหลบหลอดแม่งซีซีนะ
終わりの見えない闇の中、
โอเค
流れに身を任せるしかない。
ตอนนี้เราต้องตึงทีมเราเนี่ยแหละตึงเขาอาจจะดักก็ได้นะตอนนี้ผมรู้สึกหวาดกลัวเหลือเกินหวาดระแวงโอเคเจอคนดักแล้วแต่คนดักตุยไปละเขาเรียกว่าต้องต้องพูดว่าตุยไปหนึ่งคนแต่คนอื่นดักอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
星一つ見えない。何も飲んでいないわけ。俺は
โอเคไม่ดัก
忘れただけだ。
เอาแล้วก๊อปอีกแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันช่างเนี่ยเด็กช่างก๊อปนี่ขอตีหน่อยสองรอบสวยลิเลีย damage ลิเลียพี่จัดการให้ damage ขาดไม่ต้องห่วงเลยพี่เคลียร์เองมี pro player อยู่ในทีมก็ชื่นใจ
Destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
เอางั้นตีป้อมนะงั้นตีป้อมนะงั้นตีป้อมนะเออเราเล่นเป็นหนึ่งทีแล้วตีป้อมจบครับผม
Been slain.
ฮาริสเขาพยายามจะเคลียร์หลอดแต่ก็เคลียร์ไม่สำเร็จก็เรียบร้อยครับ
Victory!
จี จี ครับเกมนี้ ตึงๆอะเกมนี้ จี จี ลิเลีย เอ็ม วี พี ฝั่งนู้นฮาริส เอ็ม วี พี อุ้ยฮาริสอย่างตรึงอย่างตรึงรอเรือล้านตัวโคตรตึงครับโคตรตึงครับตอนนี้ทำ damage ไป สามหมื่นหกพัน นะก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยเกือบน้อยสุดในทีม <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน